เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1เราจะต้องเหยียบดวงของคนที่เป็นลูกค้าเราจมพื้นธรณีโอ้โหพูดซะเวอร์มากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เวอร์มาก เหยียบดวงลูกค้าเราจน
จมพื้นธรณี
จมพื้นธรณี
เพราะฉะนั้นในช็อปของคนที่ค้าขายคล่องๆเนี่ยจะมีตราชั่งอยู่แต่ตราชั่งนั้นต้องเอียง
หือ
ห้ามอยู่เสมอกันแบบนี้เหมือนกระทรวงยุติธรรมอ่ะไม่ได้
อืมไม่ได้
ถ้าอยู่อย่างนี้เขาไม่จ่ายทีนี้ใครมีอาร์ตมีความเป็นศิลปะมีออกแบบก็ซ่อนกันให้ดี
ค่ะ อะฮะ
อย่าให้รู้สึกแต่ต้องเป็นสัญลักษณ์ดูปุ๊บถ้ามีคนชี้ปั๊บเฮ้ยเนี่ยเธอเห็นตาชั่งไหมถ้าคนนั้นเขาเห็นตามแสดงว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง
ค่ะ เออ ค่ะ
That's it for me, can't get enough. Come live it up. Sabes qué pasa when I turn it up.
ในบรรดาคน12ราศี
ค่ะ
ราศีไหนราศีไหนซื้อของเยอะเวลาซื้อเยอะ
อืม
ท่านผู้ชมฟังนี้ห้ามงงนะผมไม่ได้บอกว่าคนที่เกิดวันนั้นวันนี้เป็นราศีนี้ไม่ใช่นะผมกำลังคุยถึงธรรมชาติของสัญลักษณ์ในจักรวาลซึ่งธรรมชาติเหล่านี้คือเคล็ดลางในการขายของดี
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
Okay.
ซิมโบลของจักรวาลที่พระพุทธเจ้ากำหนดของการมาเป็นคู่ครับซื้อหนึ่งต้องได้อีกหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
นะซื้ออันนี้เดี๋ยวซื้ออีกอันให้เพื่อนให้แม่ให้เพื่อนด้วยแทนที่จะซื้ออันเดียวจะต้องซื้อฝากคนนู้นคนนี้นั่นคือราศีที่ไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ อืม ค่ะ
ราศีคนคู่
ราศีคนคู่
คือราศีมิถุนหรือเจมินีนั่นเอง
ค่ะ
สัญลักษณ์ของเขาก็คือคนสองคนเข้ายืนหันหน้าเข้าหากันก็ได้หรือเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับรูปตัว H
อืมค่ะ
ลองเขียนรูปตัว H ออกมาก็คือ 1เส้นตรง
อะฮะ ใช่และอีกเส้นตรงแล้วมีทางเชื่อม
1เส้นตรงแล้วก็มี1 เส้นนอนเชื่อม
อืม
ไอตัวอักษร H
ค่ะ
หรือสัญลักษณ์คนคู่หรือแม้แต่กระทั่งถุงช้อปปิ้ง1แถม1วางถุงติดกันให้เห็นขนาดเท่ากันไซส์เท่ากันนะแล้วก็มีตัวเลข1แถม1อย่างเงี้ยไอความว่า1แถม1เนี่ยคือ
ค่ะ
symbol ของคนคู่
อ๋อ
เพราะเขาเหมือนกันเนี่ยถุงใบนี้ถุงใบนี้เหมือนกัน
ค่ะ อา1แถม 1
แถม1 นี่คือสัญลักษณ์ของเจมินาย
อืมเป็นการวางสัญลักษณ์ให้เกิดการซื้อเยอะ
ใช่แล้วอันนี้เป็นศาสตร์ที่เก็บมาจากทั่วโลกนะแล้วก็ตรงกับคัมภีร์ของดวงขุมทรัพย์ด้วย
ค่ะ อืม
ด้วยกรณีอย่างนี้ถ้าเราเอาไปวางที่โชว์ด้านหน้า
ค่ะ
หรือเอาไปวางที่ป้ายโฆษณา
อือฮึ
มันหมายถึงการกระตุ้นให้ซื้อมากกว่าจำนวนที่เขาต้องซื้อจริงๆเช่นเขาต้องการใช้นาฬิกา1เรือนเขาจะซื้อ2เรือน
อ๋อ อา โอเค
ยอดขายเพิ่มอีก 100% 1 เท่าเป็นแบบนั้นเลยเอาไหม
1เท่าใช่ ค่ะ เอาค่ะ
เอานะ
อืมเป็นการวางสัญลักษณ์
<laughs> ใช่แล้ว
ถ้าคุณวางคนคู่
ใช่
จากคุณเคยขาย1เวลาเขามาเขาตั้งใจซื้อ1เขาจะซื้อ2
ใช่แต่ว่า
เพิ่มขึ้นอีก 100%
มันก็จะ อย่าสับสนกับสัญลักษณ์ปลาคู่นะถ้าเป็นสัญลักษณ์ปลาคู่ของชาวราศีมีน
ค่ะ อือฮึ
ชาวราศีมีนเนี่ยปลาตัวหนึ่งหันหัวไปที่หาง
คือใช่อย่างงี้
อีกตัวหนึ่งหันหัวไปที่หางเหมือนหยินหยาง
ใช่ ใช่ๆ
สัญลักษณ์นี้มันแปลว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบมันอยู่ติดกันมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของขายของมันเป็นสัญลักษณ์แห่งการพักผ่อนสมดุลความเท่าเทียม
อืม ค่ะ อือฮึ
จุดเริ่มต้นกับจุดจบอ
ค่ะ
ยู่จุดเดียวกัน
อ๋อ
ปลาตัวหนึ่งหันหัวไปที่หางอีกตัว
อะฮะ
อีกตัวหนึ่งก็หันหัวไปที่หางอีกตัว
ไปที่หางอีกตัวหนึ่ง
เพราะนั้นถ้าเป็นการค้าขายเนี่ยตกลงมาเที่ยวชมอย่างเดียวแล้วไม่ซื้ออะไร
อ
อันนืี้
ม
ต้องเอาออกจากร้านนะแต่ในบาง business ต้องการ
<chuckles> อะฮะต้องการ
ธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะอ๋อใช่ๆ
เรามีสมมุติเราเป็น museum เราเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ค่ะ เราก็ต้องการให้คนมาเยี่ยมชม
แล้วเรามีที่จำกัดให้คนได้แค่สมมติรอบ100คนแต่คนเรากำลังอยากมาเยอะ
ค่ะ อะฮะ
เราก็อัดสัญลักษณ์นี้ไปเยอะให้มันหมุนคนออกเร็วๆอย่าอยู่นาน
อืม อ๋อ อาๆๆเพื่อที่จะได้รองรับคนรอบต่อไป
จะได้หลายๆรอบนะอันนี้มันมีเหตุผลหมดเลย
อาค่ะ อ๋อก็มีที่มาที่ไปคือไม่ใช่สัญลักษณ์ปลาวนจะไม่ดีแต่ว่า
ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย
มันก็เหมาะกับบางพื้นที่บางธุรกิจ
บางพื้นที่ใช่
ค่ะ
และข้อที่4ในบรรดาสัญลักษณ์12ราศี
ค่ะ
จะมีอยู่ราศีหนึ่งที่ให้ทิปเก่งที่สุดเลย
ให้ทิปเก่ง
เอาไหมเอาไหมน้องๆเอาทิปไหม
อืม เอาค่ะ
เวลาค้าขายเนี่ยบางทีนะน้องๆที่ทำงานเหนื่อยๆนะ
ค่ะ อะฮะ
เราก็เข้าใจนะว่าเถ้าแก่เนี่ยเขาได้กำไรใช่ไหมแต่น้องๆบริการใจขาดบางทีได้แค่ค่าจ้างเงินเดือน
ค่ะ อือฮึ อืมใช่
ไอ้กล่องทิปเนี่ยถ้าเป็นชาวตะวันตกเนี่ยเขาก็ใส่เป็นนิสัยใจคอเป็น culture เขานะเป็นมารยาทแต่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใส่หรอก
อะฮะ อ๋อค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่มันก็กระตุ้นได้บ้างนะให้ได้ทิปบ้าง
ค่ะ อือฮึ
ใน12ราศี 12 symbol สัญลักษณ์อย่าลืมนะครับไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดคุณนะนี่เกี่ยวกับการใช้ศาสตร์นะ
อือฮึ นักทิป ค่ะ สัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ของ 12 ราศี
ใช่นี่คือเคล็ดลางใช่ ราศีไหนเงินหล่นจากกระเป๋าเป็นทิปให้คนที่ถูกใจมากที่สุด
อือฮึ
ให้ทายเล่นๆทายผิดไม่ว่า
ทายผิดไม่ว่าเหรอคะ
ผมให้มะยงชิด1ลูกมะปราง1ลูก
และราศีที่เทน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องราศีกุม Aquarius
โอ
น้ำหกจาก control ก็คือไม่สามารถกักเก็บไว้ได้มันจะ spill ก็คือหล่นหรือหกมันหน่อยหนึ่ง
้ ค่ะ อืมต้องให้ อืม
นั่นแหละคือ tips ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเอียงของสิ่งของ
ความเอียง
ใช่พวกนี้ทั้งหมดที่บอกเนี่ยถ้าเราตกแต่งร้านเป็นมาถูกทางเนี่ยก็เสียตังค์ครั้งเดียวหรือบางเรื่องอาจจะไม่เสียตังค์เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ข้อสุดท้ายนี่อาจจะแบบทำยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครทำเนี่ยจะมีผลมากกว่าไอ้ 4ข้อที่พูดมา
ค่ะ
ข้อสุดท้ายก็คือ